บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางชฎาพรอินยาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาทั้งหลาย แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมหะทังตะเคกาเมจรูเปคิริ สิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจะกาเมจตุ วนาคะหะเนเหหะวัตถุมิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลาถาละวิสเมยขะคันธพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระ วจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมพุทโธเม สรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุ โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิ อาถาปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ รัตนสูตรยานีราภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอัตตาลิเขสัพเพวะภูตาสัมมนาภันตุ อาทโขปิ สักกัจจังสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตา นิสาเมธาสัพเพเมตังกโร ถามนุสิยาปชายะทิวาจะลัตโตจะ หิรันติเยภริงตัสมานิ ตัสมาหิเนรักขะทะ อัปปมัตตา ยังกินจิวัตตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวาระยังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัชชาคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสุวัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะโสโมสโมนะวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะสถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปตาปฏิปตาอะมะตังวิไคหาลักธา มุทานิพุติงภุพุญชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยะถินทะขีโลปะทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสัพปุริสังวะทามิ โยอริยสัจจานิเอเอ อัตเวจจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภา วายันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัพพมัตตานะเตภวัง อัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหาวัสสะ ทัสสะนะมะสัมปทายะ ตะยสุธัมมาทิหาติภวันติสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิ จะตูหะปาเยหิ จะวิปมุตโตชะ จาพิฐานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกปิกโรติ ปาปกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภโภโสตัสสะ ปฏิชทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะพุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วนะปะคุมเพยถาภุสิตะเค คิมหานะมาเสปทามัสมิงคิมเหตถุปมังธัมมะวรัง อเทสยินิพพา นะคะมิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหนตุ วโรวรัญญูวะระโทวราหะโลอนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วรัตตปิตายติเกภวัสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรา ยะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานิธาภูตานิสมากตานิภุมวานิวายานิวาอันตริเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสา มะสุวัติโหนตุ ยานิธาภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามะสุวัติโหนตุยานิธาภูตานิสมากตานิภุมวานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัติโหนตุ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุโตจะ ตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโตภวะอภิวาทนาสีลีค่ะ นิจจังวุธา ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิตยปริยาสุ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ขายายังวิหารติ ขายาสีเสสติงวิกุส หัสเสนะตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตังกินจิ ภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตัง รูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวดามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมปัสโสอาทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขังมัสสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกขีหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวดามิ ฆานังอาทิตังคันธาอาทิตาฆานะวิญญาณังอาทิตังฆานะสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขังมัสสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกขีหิโอมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขามัสสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวาทามิ กายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากาย วิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัม ปิทังกานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวาทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวาทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติเส สัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ฆานัสมิงปินิพินทติฆานเทสุปินิพินทติฆานวิญญาเนปินิพินทติฆานสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังฆานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติ ชิวหาวิญญา ชิวหายะปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาสัมผัส ชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติ กายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังกานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มานัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติวิน มโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติ พุสิตังพรหมจริยังกตัง กรณียังนาปะรัง อิทธตายา ยาตีปชานาติติอิทมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมินจะปะนะเวยากรณสมิง พัญญมา เนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ อนัตตลักขณสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังอะ รูปังภิกขเวอนัตตา รูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอะภวิสะ นายิทังรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจะละภติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสะนะยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเว อัตตาอภิวัสสิ วิสะนะยิทังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตติ นาจะละภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายสังวัตเตยุง ละเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาโหสุนติ ยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายสังวัตตันตินาจารพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอโหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะ นายิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยะ ละเพถาจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตติ
คันเจ้าไปมื้อหนึ่งก็สิไปนำหั้นนะเจ้าเจ้าไปสร้างแล้วก็ส่วนไปนำ
นาจาระพติวิญญาเนเอวังเมญาณังโหตุ
จ้าจ้า
เอวังเมวิญญาณังอามา วิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจจัง วาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังคัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะอาเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวเวทนา นิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา พันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริมามะธัมมังกัลลังนุตัง สมา นุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพัน อนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง วาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาหิ ตะ ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปังอตีตานาคปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พาหิทาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเร สันติเกวา สัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหามัสสมิเน นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากินจิเวทนา อตีตานาคปัจจุปันนา อัจฉตาวา พาหิทาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณิตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสสมิเนโส นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคปัจจุปันนาอัจฉตาวา พาหิทาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณิตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพเพสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโส อัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคปัจจุปันนาอัจฉตาวา พาหิทาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคปัจจุปันนังอัจฉตังวา พาหิทาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสสมิเนโส เนโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายะปิ นิพพินทติสัญญายะปิ นิพพินทติสังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชติวิราคา วิมุตจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมิติญาณัง โหติขีนาชาติวุสิตัง พรหมจริยังกตังกะระนียะ นาปะรัง อิทธตายาติปชานาติติ อิทัมมะโวจะภะคะวาอัตตา มะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาติตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนา อนุปาทายะอะ อาสเวหิจิตตานิวิมุต จิงสูติ